ใจแบบนี้ต้องห้ามพลาดตอนอวสานของละครรักคุณเท่าฟ้า พุธพฤหัสนี้เลยนะคะ รับรองว่าซึ้งจนอั้นน้ำตากันไว้ไม่ไหวแน่ๆค่ะ
รู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็นคุณแม่คุณลูกทุกคนนะครับมาวันนี้แล้วก็แม่ลูกทุกคู่ก็น่ารักมากจริงๆวันนี้ก็เรียกได้ว่าซึ้งเลยทีเดียวแล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆนะครับสำหรับแม่ลูกด้วยก็วันนี้อยากเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับ
โอ้โหวิเศษที่สุดเลยค่ะ
เซอร์ไพรส์มากๆค่ะ แล้วก็เป็นของขวัญชิ้นสำคัญที่สุดค่ะ แล้วสำหรับแม่ทุกคนก็คงจะตื้นตันใจใช่ไหมคะวันนี้ คิดว่าเหมือนกันทุกคนนะคะ
ติดตามดูทุกตอนค่ะ เป็นกัปตันที่หล่อมาก กัปตันทั้งหมดไม่เคยมีใครหล่อเท่านี้เลยค่ะ
ก็พุธพฤหัสนี้ตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่อยากให้พลาดเลยเพราะว่า นะเชื่อว่าตอนจบนี่จะได้ต้องมีสีน้ำตากันอีกเช่นเคยครับพลาดไม่ได้นะครับ
และฉากสำคัญในรักคุณเท่าฟ้าสัปดาห์อวสานนี้กัปตันเคนและผู้จัดพี่หน่อยบุษกรไม่อยากให้แฟนๆพลาดเลยค่ะ ก็เป็นฉากที่3แฟนเก่านางเอกซุปตาพลอยเชอร์มานเชอรี่เข็มอับสรชมพู่อารยา มารวมตัวกันครั้งแรกและครั้งเดียว ในงานศพของคุณแม่จินดา เรียกว่าแค่เห็นซุปตาเดินกระทบไหล่กันในฉากก็คุ้มแล้วค่ะ นี่ยังเป็นซีนอารมณ์ของทั้ง4คนที่ได้ปะทะพลังฝีมือกัน แถมยังเป็นฉากวัดใจว่าจริง ๆ แล้วหัวใจกัปตันเป็นของใครกันแน่สีสันบันเทิงบอก3คำว่ามันซึ้งมากค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ มันอลังการมาก
แล้วยังไม่พอนะทุกคนมาขอคืนดีแล้วก็พี่เคนเชิดใส่อ่ะแบบ หล่อมากอ่ะ แล้วพี่เคนทำผู้หญิง3คนร้องไห้ในวันเดียวกันอะไรเงี้ย
พี่ก็บอกแล้วว่าอย่าไปวันผ่านคนก็เปลี่ยน
แต่มันแป๊บเดียวเองนะเพราะว่าเพิ่งเลิกกันแบบไม่กี่เดือนเองนะ
ไม่อันนี้ยังไม่รักเท่าไหร่
อ้าวทำไม
อันอะไรเงี้ยใช่ไหม
จริงๆแล้วคือผู้ชายมีเด็กแล้ว
ถูกสุดท้ายแล้วก็รักเด็ก
แฟนๆ อย่าลืมไปร่วมไว้อาลัยคุณแม่จินดาเป็นครั้งสุดท้ายในละครเรื่องรักคุณเท่าฟ้า คืนวันพุธพฤหัสนี้ด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาไป Congratulation กับผู้ชนะคนล่าสุดของ Thailand Got Talent.